ตะลึงไปเลยคู่รักซุปตาร์ขายบ้านริมแม่น้ำฟันกำไรร่วมร้อยล้าน มีรายงานว่า rain และ Kim Tae Hee ทำกำไรได้มากกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ หลังจากขายบ้านของพวกเขาตามรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม rain และ Kim Tae Hee เพิ่งขายบ้านในอินแทวอน ยงซานโซลในราคา แปดจุดห้า พันล้านวอน หรือประมาณ หกจุดหก กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ คู่รักคนดังซื้อบ้านในราคา ห้าจุดสาม พันล้านวอน หรือประมาณ สี่จุดหนึ่ง กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งหมายความว่าพวกเขาได้รับผลกำไร สามจุดสอง พันล้านวอน หรือประมาณ สองจุดห้า กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ rain และ Kim Tae Hee เคยอาศัยอยู่ที่บ้านอีแทวอนมาจนกระทั่งไม่นานมานี้ และอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยระดับไฮเอนด์ที่มองเห็นทั้งแม่น้ำนัมซานและแม่น้ำฮัน ทั้งคู่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ที่น่าทึ่ง โดยซื้ออาคารในกรุงโซลมูลค่า เก้าสิบสอง พันล้านวอน หรือประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสี่ กว่าล้านเหรียญสหรัฐในปีที่แล้ว ขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ